เหมือนเดฟเลย
เห็นไหม
มัน
เป็นรูปเดียว ที่เจ้าหน้าที่ที่นั่นมีอยู่ นี่น่าจะรูปตอนน้องอายุน่าจะสักประมาณเกือบ20หรือ20
อืม
ข้อสันนิษฐานที่เห็นน้องโกนหัวอาจจะเป็นเพราะเป็นเด็กพิการอาจจะดูแลง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นี่20แล้วใช่ไหมคะ
คิดว่านะคิดว่า
แล้วตอนนี้อยู่ไหน
เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆก่อน อันนี้เป็นรูปที่น้องถ่ายบัตรประชาชน
มันดีมาก
เหมือนกันเลยเหรอใช่ไหม
เหมือนมาก เหมือนตอนเด็กอายุ12 13
นี่แหละข่าวดี นี่แหละข่าวดี
แล้ว
ที่บอกได้ว่าเราเจอน้องเดียแล้วนะ สิ่งต่อไปนี่แหละเป็นเรื่องสำคัญ ที่เต้บอกว่า มันคือ ข่าวร้าย ก็คือหน้าสุดท้ายนี้นะ
จริงด้วยเดฟ จริงด้วยจริงนี่ไม่พูดเดฟเลยอะ
เสียแล้วอ่ะ
น้องเสียแล้วครับ
ทำไมอะ
น้องมีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ
เสียตอนไหนอะ
เสียเมื่อปี 2560 กว่า
ตอนอายุ20
3 ปีที่แล้วนี่เอง
ตอนเราอายุ20นั่น
ใช่ ตายเมื่อกุมภา64 ครับ
แม่ยังอวยพรวันเกิดให้อยู่เลยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
เนาะ
แม่ขอโทษ จริงด้วยอะ
จริงด้วยคืออะไรอะ
แม่คิดว่าน้องเสีย
น้องทำไมถึงคิดว่าน้องเสียแล้ว
เพราะว่าเต้ยบ
ตอนที่พี่เต้ยโทรมาไงฟังน้ำเสียงพี่เต้ยออก
อกว่า สำคัญแต่รอได้แต่สำคัญแต่จะแม่จะกลับเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้แต่มันเรื่องสำคัญแม่
อืม มันเซนส์ได้ใช่ไหม
ใจมันไม่ดีเลย
ได้เสียใจด้วยนะ วันได้เสียใจ วันนั้นมันดิ่งจริงๆดิ่งจริงๆพอเจ้าหน้าที่ทุกคนเช็คมาเจอแบบนี้ปุ๊บ
เอ๊ะ แม่ผิดเองแม่ผิดเองแหละ แม่ขอลูกไว้ได้ไหมอะ
ได้เลยได้เลย
แล้วน้องอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
น้อง ตอนนี้เจ้าหน้าที่อ่ะเผาให้เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เผาที่วัดกลางปากเกร็ดครับ
เฮ้ยไม่โทรหาพ่อแล้วเนี่ย
แล้วก็เอาไปลอยอังคารเรียบร้อยแล้วนะ ใช่ แต่ว่าเต้ยยังไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่ว่าจะเหลือเป็นโกศเศษกระดูกหรืออะไรของน้องอยู่ที่สุดท้ายที่น้องอยู่ก็คือบ้านราชาวดี
ไม่รู้แล้ว
แล้วค่อยโทร
แม่ดิ่งมากเลยแบบ อยากเจอพ่อ
ไม่เป็นไร
ทำไมแม่ไม่หาให้เร็วกว่านี้น้องยังได้ไม่เป็นอะไร
น้องไปสบายแล้ว
ฮะ
น้องไปสบายแล้ว
แม่ไม่รู้น้องเป็นหัวใจอะ
เราไม่รู้อยู่ๆมันก็อาจจะเป็นเกิดภาวะนี้ขึ้นมาก็ได้ น้องเสียตอนอายุ21ตอนนี้ถ้าน้องมีอายุมีชีวิตอยู่ก็อายุ24
ใช่ เดี๋ยว พี่เดียไม่อยู่แล้ว แม่วางแผนไว้ ว่าเดี๋ยวมีน้องเดี๋ยวมีพี่สาวเดี๋ยวมาอยู่อีกคน
เป็นน้อง
แบบพี่สาวอยู่
เป็นพี่หนูใช่ไหม
โทรหาพ่อดิ พี่ ฮัลโหล เจอไอเดียแล้ว เพราะว่า เขาไม่อยู่แล้วจริงๆด้วยอ่ะพี่ เสียไปเมื่อ3 ปีที่แล้วอ่ะ ขอโทษ เป็นหัวใจ ทำงานผิดปกติ เดี๋ยวแม่ขอโทษนะ มี
เหมือนแม่เหมือนเด็กมาก
เหมือนเดฟมากเลย หน้าเหมือนเดฟเลย หน้าเหมือนเดฟหน้าเหมือนหนูเลยอะ หน้าเหมือนหนูด้วย
ตา เหมือนแม่แต่ปากเหมือนเด็ก
หนูสงสารลูกพี่เขาเอารูปให้ดูอะแล้วตาก็มองไม่เห็นด้วยอะ พิการ แล้ว มาป่วยแล้วก็ ไม่สบายอะแล้วก็อายุสั้น เนี่ย แม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะ หนูไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้ว
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ